ผู้ชายมาๆหายๆไม่สม่ำเสมอ แก้เกมแบบผู้หญิง High value ค่ะ เขาจะต้องเสียใจที่ทำแบบนี้กับคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Lady Eye เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้มีใครบ้างคะ อันนี้อายกำลังจะพูดถึงทั้งสถานะคนคุย หรือผู้ชายที่คุณอาจจะคบกันมาสักพักนะคะ ใครบ้างคะที่ตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าผู้ชายเริ่มหายไป หรือหายไปนะคะ หรือทุกครั้งเวลาอายไลฟ์หลายๆคนเนี่ยมาให้อายแก้เกมใช่ไหมคะ โดยการตั้งคำถามว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนไปทำไงดีคะ ตอนนี้เขาไม่ทักมา 2 วันแล้ว 3 วันแล้วทำไงดีคะนะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ถ้าคุณเป็นแสนดีซินโดรมอายเข้าใจสิ่งนี้ต้องใช้เวลาค่ะ ฟังอายเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะเลิกเป็นได้นะ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่คุณมักจะคิดคืออะไรรู้เปล่าคุณทำอะไรผิดไปในเดตครั้งล่าสุด หรือคุณพูดอะไรผิดไปในการคุยครั้งล่าสุดนะคะ หรือนะคะ <laughs> คุณสวยไม่พอ หรือตอนนี้ความสนใจเขาไปอยู่ที่ผู้หญิงคนไหน อายบอกเลยค่ะ อันดับแรกคุณไม่ผิดค่ะ ส่วนใหญ่เวลาผู้ชายไม่สม่ำเสมอหรือหายไปนะคะ หรือหายไปเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไร หรือว่าเขาอาจจะไม่เล่นเกมด้วยซ้ำนะคะ เขาจะสนใจเรื่องหมาเรื่องแมวเรื่องครอบครัว แต่ที่แน่เขาไม่ได้สนใจเรื่องคุณนะคะอยู่กับอายก่อนค่ะอายไม่ได้ว่า นั่นแปลว่าคุณไม่ใช่ลำดับความสำคัญของเขาในตอนนี้ค่ะนะ แต่เดี๋ยววันนี้อายจะพามาแก้เกมกันนะสำหรับใครที่เพิ่งเจออายนะคะอายหรือ Lady Eye ตอนนี้อายช่วยให้ผู้หญิงหลายคนนะคะ สมหวังในความรักผ่านพลังงาน Feminine Energy และ Black Cat Energy นะคะ ใครสนใจเรียนออนไลน์กับอายนะคะ สามารถทักไปที่ Facebook นะคะ Lady Eye ได้เลย หรือใครอยากจะโทรจองปรึกษาส่วนตัวก็ทักไปที่ Facebook ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงที่ High value คืออะไรคะคุณอาย ผู้หญิงที่มีคุณค่าสูงค่ะอะแต่คุณค่าสูงเนี่ยไม่ได้แปลว่าให้ผู้ชายมาให้นะคะ บอกว่าเราเลอค่าไม่เลอค่าไม่ค่ะ เราเลอค่าอยู่แล้วนะผู้หญิงที่มีคุณค่าสูงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับหน้าที่การงาน คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเดือนที่สูง หรือคุณไม่จำเป็นต้องจบมดังไม่เกี่ยวกัน และทำไมอายถึงบอกว่าการวางตัวเนี่ยมันสำคัญมากๆนะคะ การวางตัวมันสำคัญ ต่อให้ไม่ใช่ในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะทำงานหรือว่าคุณใช้ชีวิต คุณเนี่ยเป็นตัวกำหนดเกือบ 100% นะคะ ที่อีกฝ่ายหนึ่งจะเคารพคุณหรือเห็นนะคะ คุณค่าของคุณมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับการกระทำค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่ในความสัมพันธ์เนี่ยผู้ชายเขาก็จะดูค่ะวิธีที่คุณคิดและปฏิบัติกับตัวเอง อันนี้ก็เป็น1จุดนะที่บางครั้งผู้ชายอาจจะหายไปหรือไม่สม่ำเสมอนะ แต่อายนะคะจะมาสอนวิธีแบบรับมือแบบผู้หญิง High value กันเนาะ ทีเนี้ยค่ะ ผู้หญิงที่มีคุณค่าสูงเนี่ยเธอจะให้คุณค่ากับตัวเองโดยจัดลำดับความสำคัญและความรู้สึกของเธอก่อน เวลาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอายเข้าใจบางทีผู้ชายอาจจะเป็นคนที่เข้ามาหาคุณเองนึกออกเปล่าชวนคุณคุยหรือมาจีบคุณออกตัวอย่างแรง แต่ดันเปลี่ยนไป สิ่งที่ผู้หญิงหลายคนทำพลาด อย่ายิงอายค่ะ อายเคยเป็นคนนั้นนะคะ อายเคยเดทมา 10 กว่าปี แล้วก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องพลังงาน Feminine Energy หรือการเป็น Black Cat อายเคยพลาดมาหลายครั้ง เราเป็นพวกเดียวกันค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงหลาย ๆ คนพลาด คือคุณยึดติดมากเกินไปค่ะ และยึดติดเร็วเกินไป หรือที่อายบอกทุก EP คืออะไรรู้ไหมคะ ลงทุนทางอารมณ์เร็วเกินไปค่ะ คุณต้องเป็นเริ่มเป็นแบบบางทีต้องเป็น Black Cat อย่างที่อายบอกนะ คือ ผู้ชายเนี่ยการกระทำจะเปลี่ยนไปเนี่ยไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกคุณขนาดนั้นค่ะนะ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งคุยกันยังไม่ได้คบ หรือคบกันแต่ยังคบกันได้แบบไม่นาน คือประมาณสักพักหนึ่งอาจจะไม่เกินปีอะไรเงี้ยนึกออกใช่เปล่าอย่านะคะ อย่าที่จะเสีย self หรือความรู้สึกดิ่งดาว เพียงเพราะว่าเขาไม่สนใจ เพราะนั่นคุณกำลังให้อำนาจใครสักคนหนึ่งอยู่ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะควบคุมอารมณ์ หรือคุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะควบคุมว่าวันนี้คุณจะมีวันที่ดีหรือไม่ดีได้เลย เพราะตอนนี้คุณกำลังเอาอารมณ์ไปขึ้นอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง และผู้ชายนะคะเป็นเพศที่จริงๆเหมือนเด็กและง่ายจะตาย แต่ทำท่าเป็น golden นะคะ <laughs> นะจริงๆง่ายค่ะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ก็เลยไม่อยากให้รู้สึกดิ่งดาว ทีนี้เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคุณต้องให้ตัวเองเป็นอันดับหนึ่งก่อนค่ะนะ คือคุณจะโฟกัสที่ตัวเอง ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม อย่าพยายามมากขึ้น จุดพลาดคือสาวๆรู้สึกว่าฉันต้องพยายามมากขึ้นเมื่อผู้ชายเปลี่ยนไปมันไม่ได้ work แบบนั้นค่ะทุกคนนะคะ <laughs> อย่างที่อายบอกนะคะ ผู้ชายชอบความเจ็บปวด ผู้ชายชอบโดนเมิน คือพอเราจัดลำดับความสำคัญของตัวเองใช่ป่ะคะ เราเนี่ยจะไม่พยายามมากขึ้น เพราะว่าการพยายามมากขึ้น แปลว่าคุณกำลังทุ่มเททั้งเวลาและ energy พลังงานทั้งหมดให้กับผู้ชายคนนี้ ซึ่งมันสวนทางกับคนที่เฮ้ยให้คุณค่าตัวเองสูงนึกออกปะคุณจะไม่ให้คุณค่าผู้ชายคนนั้นสูง เพราะฉะนั้นกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อย่าพยายามให้มากขึ้น ถ้าเขาไม่ทักมาจะให้มันเงียบกี่วัน คุณอาจจะภาวะพะวงผู้หญิงเป็นเพศที่จะเซนซิทีฟรู้สึกถึงอารมณ์ความอ่อนไหวได้เร็วกว่า ผู้ชายเหมือนกันค่ะ แต่มันช้ากว่า มัน delay กว่า นั่นถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ชายถึงกลับมาเสมอ และทำไมมันถึงใช้เวลานานมากกว่า ในขณะที่คุณแม่งภาวะพะวงแต่แบบ 2 ชั่วโมงแรกที่เขาไม่ตอบแชท ซึ่งเราจะไม่ทำแบบนั้นนะ พอคุณไม่พยายามมาก สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ข้อแรกเลยเขารู้เลยค่ะว่าคุณไม่ใช่ผู้หญิงที่วิ่งตามผู้ชาย เวลาอายบอกว่าผู้หญิงที่วิ่งตามผู้ชายอายไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆบ้าผู้ชาย บางทีเราเนี่ยไม่รู้จักทันระวังหรือว่าตระหนักรู้ถึงอารมณ์ของเราอะค่ะ เราก็เลยคือการควบคุมอารมณ์สำหรับผู้หญิงมันยากจริงๆค่ะ เราก็เลยนะคะจะต้องทำในสิ่งที่ใจอยากทำ เช่นอะไรคะ การทักเขาไป การส่งเซลฟี่ไปให้เขา เราจะไม่ทำแบบนั้นค่ะ เพราะตอนนี้คุณกำลังเอาโฟกัส ให้คุณทำกิจกรรมที่เลอค่าอยู่ก็ตามนะคะ ต่อให้คุณทำกิจกรรมที่เลอค่า เช่นใส่ชุดออกกำลังกาย แต่คุณจะไม่ได้ถ่ายส่งไปให้เขาดูอะค่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า ต่อให้คุณยัง maintain ชีวิตเหมือนเดิม แต่ทำไมถึงส่งไปให้เขาอะ ถ้าในขณะที่เขาไม่สม่ำเสมอกับคุณ เขากำลังปฏิบัติกับคุณเหมือนคุณไม่ได้สำคัญ แต่ตอนนี้ขณะที่คุณใช้ชีวิตนะ ออกกำลังกายมันสำคัญ แต่เธอก็สำคัญเหมือนกันนะ กลัวนะคะ เธอจะลืมฉันต้องนะคะ ขอใช้ช่วงนะคะ เวลาออกอากาศนี้ส่งไปเธอนิดหนึ่ง ไม่ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ มันมีหนังสือของโรเบิร์ต กรีน เขาบอกไว้ว่าการที่ไม่มีอยู่ของคุณเนี่ย หรือการหายตัวไปของคุณเนี่ย มันสร้างความเคารพและ value ของคุณมากขึ้นแบบที่คุณไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย อายอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดใหม่ ถือโอกาสนี้ในการโฟกัสตัวเองนะ และแน่นอนค่ะ คุณจะไม่โทษตัวเอง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกผู้ชายเฮ้ยไม่สม่ำเสมอ แล้วคุณเริ่มโทษแล้วว่าฉันทำอะไรผิดไปนะคะ อายบอกเลยว่าคุณต้องพัฒนาพลังงาน Feminine Energy มากกว่านี้ พลังงาน Feminine Energy คือการอยู่กับปัจจุบัน เธอคิดแค่เรื่องของเธอ อะไรที่เธอควบคุมได้เธอจะควบคุม แต่ถ้าไม่ได้เธอจะปล่อยเธอไป จะปล่อยมันไปค่ะ Feminine Energy ไม่โทษตัวเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าผู้ชายเปลี่ยนไป อย่าไปโทษตัวเองไม่ดีไม่สวยค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้ความคิดของเรายิ่ง toxic นะคะ และเป็นความคิดที่บั่นทอนตัวเอง อย่าทำนะ ทีนี้เนี่ย คุณนะคะก็จะไม่ตามเขาแม้แต่นิดเดียวค่ะ แม้แต่นิดเดียวเลยจริงๆค่ะ คือผู้ชายเนี่ยเขาต้องสัมผัสได้นะคะว่าคุณเป็นสิ่งที่เลอค่า และอาจจะบอกเสมอว่าของที่แพงๆ มันไม่จำเป็นต้องโฆษณาให้กับคนทุกคน เช่นรถที่หรูมากๆ มันไม่ได้ออกอากาศ หรือยิงแอดแบบที่เราเห็นทุกวันถูกต้องไหมคะ เพราะมันไม่ใช่ของใครก็ได้ คุณกำลังเทรนให้ผู้ชายเนี่ยรู้อยู่ว่าคุณอยู่ตรงไหน ต่อให้เธอไม่สนใจฉันหรอ แต่ฉันคิดว่าฉันอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเรามโนหรือเดลูลูหรือเป็นคนที่แบบโอ้ขี้มโนมากเลยนะคะ เธอคิดว่าเธอเป็นใครเธออยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ คุณจะคิดค่ะ คุณจะเป็นผู้หญิงคนนั้น คุณจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเขาไม่ไล่ตามก็แล้วไงคะ ฉันจะอยู่ตรงนี้ เป็นทางเดียวที่จะบังคับให้ผู้ชายมองคุณได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะว่าคุณคือผู้หญิงที่ high value และหายากจริงๆนะ เพราะเริ่มจากที่การคุณเนี่ยต้องเชื่อตัวเองก่อนนะคะว่าตัวเองเป็นสิ่งนั้น ถ้าไม่เชื่อรู้สึกไม่ใช่ เขาก็จะเซนได้เหมือนกันค่ะว่าคุณไม่ได้เชื่อว่าตัวเองมีคุณค่าที่สูงมากขนาดนั้น แต่ไอ้ข้อไม่ตามเนี่ยอายก็คือพูดเป็นทุก EP นะคะ ในฐานะผู้หญิงที่เกิดมาสวยเลยค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องตามผู้ชายแม้แต่นิดเดียวค่ะ คุณต้องการผู้ชายที่มีพลังงาน masculinity หรือพลังงานเพศชายสูง อายบอกเสมอช่องนี้ไม่ได้ใช้ได้กับผู้ชายทุกคน อายอยากให้ผู้หญิงทุกคนได้ผู้ชายที่ดี ผู้ชายที่จะก้าวขึ้นมาทำหน้าที่เป็นผู้นำ ผู้ชายที่ต่อให้คุณเป็นผู้หญิงที่ strong แต่เขารู้ว่าผู้หญิงก็คือผู้หญิงและเขาพร้อมที่จะทำหน้าที่นะคะ เพราะผู้หญิงที่ strong ทุกคนเนี่ยควรจะได้รับการดูแลค่ะนะคะนะ โอเค ทีนี้ไปต่อนะคะ นอกเรื่องไปนิดนึง ต่อไปนะคะ เขาต้องได้ชดเชยในสิ่งที่เขาทำค่ะ อันเนี้ยแหละค่ะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อาไม่อยากให้ทุกคนเป็น cool girl นะคะ cool girl คือผู้หญิงอะไรคะอ๋ออะไรก็ได้ค่ะ ทุกคนคะมันมีเส้นกั้นบางๆ ระหว่างไม่สะทกสะท้านกับ cool girl นะคะ ผู้ชายชอบ cool girl อยู่แล้วค่ะ คืออะไรคะ จะมาก็มา จะไปก็ไป นัดฉุกละหุก นัดรับ สำหรับอายนะคะ ต่อให้ผู้ชายดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้านัดกระทันหัน อายไม่คิดว่าเขาจะมีมารยาท basic เลยอะค่ะ คือต่อให้เขาหล่อ โอ้โฮ หล่อรวยมาก แต่เขานัดอายกระทันหันเนี่ย อายรู้เลยค่ะว่าเขาไม่ได้เห็นอายมีคุณค่าขนาดนั้นค่ะ คนเราถ้ารู้ว่าใครสักคนมีคุณค่ามาก หรือแบบเราอาจจะต้องยุ่งกับเวลาเรามาก เขาควรจะนัดล่วงหน้าค่ะ นึกออกใช่ไหม ไม่ใช่มากะทันหัน อย่างเรากับเพื่อนน่ะยังแทบไม่นัดกะทันหันเลย เวลาโตขึ้นมามันมีหน้าที่ภาระ นึกออกใช่ไหมคะ ถ้าเขานัดกะทันหันนั่นแปลว่าเขาไม่ได้เคารพเวลาของเราเลยนะ มองว่าเราเป็นคนแบบโอ้ standby ตลอด แล้วก็คิดว่าจะรับนัดเสียด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แย่มากนะคะ ใครที่พลาด สมมุติว่าหายหัวไปแล้วเขาก็ทักกลับมา เออ เจอกันไหม บางคนเข้าใจผิดค่ะ คิดว่าเออผู้ชายหายไปคิดถึงเลยอยากเจอ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เขากำลังไม่ให้เกียรติคุณอย่างแรงค่ะ แล้วเขานะคะกำลังจะจัดคุณอยู่ในประเภทผู้หญิงที่เออ cool girl อะอะไรก็ได้ นึกออกเปล่า ในขณะที่ อายเนี่ยไปบอกตอนก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ใครนะคะยังไม่ดูไปดูตอนย้อนหลังได้เนาะ อายจะให้โอกาสผู้ชายแค่ครั้งเดียวจริงๆค่ะ คือผู้ชายไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นค่ะ ถ้าใช่มันใช่เลย แต่ถ้าเขาไม่สม่ำเสมอมาๆหายๆ ส่วนใหญ่เขายังไม่แน่ใจในตัวเราหรือไม่แน่ใจในตัวคุณค่ะ คือเขายังไม่รู้ว่าเขาจะไงกับคุณค่ะ นึกออกเปล่า อาจจะอยู่ด้วยสนุก แต่หายไป อาจจะไม่ตอบอะไรเลย หรืออาจจะไม่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้คุณกลับบ้านกี่โมง นึกออกเปล่า ซึ่งคนที่สนใจเราจริงๆไม่มีทางเลยค่ะที่จะผ่านไป1วันได้ โดยไม่รู้ว่าวันนี้คุณแบบว่า กลับบ้านปลอดภัยดีไหม <chuckles> นึกออกเปล่า ไม่มีทางเลยนะคะ เหมือนที่คุณสงสัยเวลาเขาไม่ทักมาว่า ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ไหนกับใครอะ เขาต้องรู้สึกอย่างนั้นบ้างค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่เขามาหายๆเนี่ย เขาต้องได้ชดเชยสิ่งที่เขาทำค่ะ คือคุณจะไม่คืนดี หรือคุณจะไม่พูดปกติเร็วเกินไปนะคะ เขาต้องพยายามมากกว่าเดิม เพราะไม่งั้นเขาจะคิดว่าโอกาสในการคุยกับคุณมันมีตลอด 24 ชั่วโมงอะดิคะ มันมีตลอดกี่วันก็ได้ เขาจะทำไงกับคุณก็ได้นะคะ และหลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่กล้า แล้วก็ถามต่อ โอเคค่ะ เมินแล้วเขากลับมาแล้วไงต่อคะ หือ แล้วไงต่อเหรอคะ <chuckles> แทนที่จะใช้โอกาสเนี้ยในการดูนะคะว่าผู้ชายคนเนี้ยมองเราเป็นยังไงกันแน่ และเราต้องการผู้ชายที่ไม่ได้คิดว่าเรามีคุณค่าเยอะขนาดเลยเหรอคะ เราต้องการผู้ชายที่ไม่ได้จัดลำดับความสำคัญเลยเหรอคะ เข้าใจค่ะ ถ้าบางทีมันก็แฟร์ดี แต่ว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ต่อให้คุณคบกันแล้ว คุณจะยุ่งจะอะไร แต่คุณต้องสื่อสารค่ะ ไม่ใช่หายนะคะ คุณต้องคิดแล้วค่ะว่า คุณจะอยู่กับผู้ชายที่ไม่แม้แต่จะมาบอกคุณเลยเหรอคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้าง ต่อให้เขาจะบอกงานยุ่งอะไรก็ตามนะคะ แต่ผู้ชายที่ดีเขาอย่างน้อยเขาจะบอกคุณค่ะ เขาจะบอกให้คุณรู้ว่าคุณจะได้ไม่ต้องมาวิตกกังวลหรือเป็นห่วงเขาหรือต้องมานั่งสงสัยในตัวเองนึกออกเปล่าแต่ถ้าผู้ชายไม่ดีบางคนรู้ด้วยซ้ำค่ะ เขาใช้กลยุทธ์นี้นะคะในแง่จิตวิทยา เพราะว่ามันไป trigger หรือไปกระตุ้นความไม่มั่นใจในตัวผู้หญิงค่ะนะแล้วมันพอความไม่มั่นใจ insecure เกิดขึ้น มันเริ่มจะหมกมุ่นค่ะ แต่ในทางกลับกันสาวๆควรใช้แบบนี้ค่ะกลับนะคะ เวลาที่เขาใหม่หาย คุณจะไม่ทำตัวเหมือนเดิมค่ะ เพราะมันไปกระตุ้นทำให้เขาคิดว่าเขาดีพอหรือเปล่า <chuckles> เขาดีพอหรือยัง หรือจริงๆแล้วคุณไม่มีตัวเลือกนะคะนะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะอายอยากจะย้ำอีกอย่างหนึ่งคือการวางตัว มีผล 100% ทั้งหมดเวลาอายมาแชร์เพื่อนๆนะคะอายจะสอนจากผู้หญิงที่รักตัวเองออกไปนะ คงไม่มีหรอกค่ะว่าทำไงผู้ชายชอบนะคะ อาจจะมีบ้างในคอร์สนะคะ แต่ว่านั่นไม่ใช่ main หลักเมื่อไรก็ตามนะคะ ที่คุณรู้จักวางตัวดีเซตมาตรฐาน แล้วก็เหมือนแบบซึมเข้าสายเลือดเมื่อไหร่อ่ะ การเดทมันจะง่ายขึ้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้โสดอายฝากอย่างหนึ่งค่ะอายเข้าใจยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นแมวดำมากๆ จุดๆหนึ่งเราจะรู้อะค่ะว่าการที่คุณมี standard มีมาตรฐานมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีจุดยืนกับตัวเองมากขึ้น มันต้องแลกมากับการที่แชทคุณจะแห้งค่ะ มันต้องแลกมากับการที่คุณอาจจะมีวันเหงาๆช่วงเสาร์อาทิตย์ แต่เชื่อในจังหวะค่ะ ดีกว่าทำให้ใครสักคนหนึ่งต้องมาเป็นความวิตกกังวลของคุณนะคะ สำหรับใครนะคะที่ ติดตามอายแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ support เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ